เคยไหมครับ ที่ยิ่งช่วยคนอื่น แต่กลับถูกหักหลัง ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าการทำดีกลายเป็นคมมีดที่ย้อนมาทำร้ายเราเอง คลิปนี้มีวิธีแก้เผ็ดให้คุณครับ การถูกทรยศหักหลังจากคนที่เราเคยช่วยเหลือ ไม่ใช่แค่การถูกปักมีดไว้ข้างหลังธรรมดา แต่มันคือ มีดอาบยาพิษ เพราะคนที่เคยได้ผลประโยชน์จากเราไป เขาย่อมรู้จุดอ่อนของเราดีที่สุด และใช้มันทำร้ายเราได้อย่างเจ็บปวดกว่าคนอื่น หากเราเรียนรู้ที่จะวางใจแต่ไม่ประมาท เราจะไม่กลายเป็นเครื่องมือหาผลประโยชน์ของใคร หรือใสซื่อจนให้เขาย้อนกลับมาทำร้ายเราในภายหลังได้ คนที่มีสติและฉลาดจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า การให้ความช่วยเหลือหรือทำดีกับใคร ไม่ใช่หลักประกันว่าเขาจะซื่อสัตย์กับเราเสมอไป เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นค่าน้ำใจของเรานะครับ บางคนเห็นแค่ประโยชน์ส่วนตัวเท่านั้น อย่าเสียเวลาโกรธหรือเสียใจกับคนพวกนี้มากมายเลยครับ มันเสียเวลาเปล่า เอาเวลามาทำอย่างอื่นให้มีความสุขดีกว่าครับ ปล่อยให้กรรมทำหน้าที่ของมัน เพราะสุดท้ายแล้ว พวกเขาก็จะไม่เหลือใครที่จริงใจด้วยสักคน เราควรไตร่ตรองให้ดีก่อนให้ความช่วยเหลือ หรือให้ผลประโยชน์กับใคร หากเรามีจิตใจที่ดีให้ประโยชน์ได้ ก็ไม่ควรวางใจกับคนพวกนี้ครับ เมื่อย้อนกลับมาขอความช่วยเหลือ ก็บอกไปว่า เราเป็นคนไม่ดี อย่ามาพึ่งพิงเราเลย เพื่อให้เขารู้ตัวว่าเขาเคยพูดอะไรไม่ดีกับเราไว้บ้าง ต้องยอกย้อนตอนที่เขามาขอความช่วยเหลือเหมาะสมที่สุดครับ